นะสวัสดีพี่น้องไม่ต้องเอียงมากมายหรอกครับผมนะฮะพรุ่งนี้ผมอยู่ที่งานไหลเรือไฟนะฮะจังหวัดนครพนมครับผมนะฮะเมื่อนี้ผมพาพี่น้องนะฮะบุกนะฮะเข้าไปตะลุยงานหมองนี้ครับผมนะฮะหมองนี้ก็ มีแต่แนวกินครับผมมาตามมาครับผม มาพอร้านแรกอะ ไอ้ปิ้งปิ้งกันปลาหมึกครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาแวะเดี๋ยวเราย่างกันไปพี่น้องมาตามมาครับผม โอ้พี่น้องครับผม คือมื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะฮะที่เขาเจ้าจัดงานครับผมนะฮะคนกับ อ่ายังบ่ค่อยเดินไปไหนคือคนยังบ่ค่อยได้อ่ามาครับผมนะฮะมื้อที่สอง นะฮะก็มีร้านต่างๆนะฮะร้านต่างๆมากมายเลยครับผมนี่ครับผมร้านก็ มันหลายร้านอยู่นะนะฮะแถวเนี้ยน่าเยอะมากเลยครับผมเฮ้ยพี่น้องอย่างวะโอ้โห โอ้ โหอย่างวะ พี่อย่างเนี้ยเพื่อนอย่างเนี้ย
ลูกชก
ลูกชก ลูกชก โอ้ ลูกชกดิมีภาษากลางปะ
ภาษากลางก็ลูกชก
บ่
ภาษาใต้คือมันเป็นผลไม้ป่า
อ๋อเป็นผลไม้ป่าทางใต้บ่
ใช่
เขาเจ้ามาเฮ็ดอย่างกิน
ค่ะ
บ่เพื่อนเอามาเฮ็ดอย่างกินเนี่ย
เออเป็นแก้วสี่สิบบาทเออสี่สิบห้า
บ่
เป็นหนุ่มสามห้าค่ะพี่สาวหนุ่มร้อยเป็นกระปุกแยกน้ำห้าสิบบาท
เออ เอาเอาให้ผมมามาเราชิมมันก็ได้นะแก้วสี่สิบบาทนั่นเขาเจ้าว่า อ๋อสี่สิบห้าเนาะ <laughs> นะฮะมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับผมนะฮะนี่ คล้ายๆลูกตาลบ่
กินคล้ายค่ะพี่เหมือนลูกชิดมันจะมีความหนึบหนึบแล้วก็นิ่ม
มามามาผมลองชิมบ้างเนี่ยไม่ต้องใส่ถุงหรอกไม่ผมด้วย
มันจะมีหนึบหนึบ
อันนี้น้ำไม่อย่างเนี่ย
น้ำใบเตยผสมน้ำตาลลูกชก
อ๋อนี่พี่น้องครับผมนะฮะผมได้เลี้ยว นะฮะเป็น อ่าลูกชกว่าท่าน
หนึบหนึบ
อันนี้เขาต้องไปต้มปะ
ต้ม
ต้องต้มก่อนแม่นปะ
กระทะใหญ่อ่ะ
อ๋อ พี่พี่น้องนะฮะ อ่าคล้ายๆหมากลานครับผมนะฮะคล้ายๆหมากลาน เป็นผลไม้ป่าว่าท่านพี่น้องนะฮะนี่เมืองเนื้อมัน นะฮะพี่น้องเมืองเนื้อครับผมนะฮะเนื้อนี่แบบโอ้โห เป็นไว้ก่อนเลยวะ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อน อ่ะ จ่ายตังค์ครับผมนะฮะเอาดอดให้ผมนะ คือ มันจะเป็นหนุบๆนะฮะเป็นหนุบๆแล้วก็อ่ามันได้ความหอมของน้ำเชื่อมอยู่แล้วน้ำเชื่อมน้ำอย่างกับพี่น้ำอย่างกับ
น้ำใบเตย
น้ำใบเตยครับผมนะฮะ อืม ก่อนครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นใบเห็นบ่
ใบของมันค่ะ
อ๋อ
หนึ่งต้นมันใช้เวลาสามสิบยี่สิบห้าสามสิบปีในการออกลูก
บ่
ต้นนึงมันจะออกครั้งเดียวค่ะ
แสดงไว้คล้ายๆบักลานแม่นบ่
เหมือนกับปีค่ะเหมือนกับปีนี้มันออกหนึ่งต้นออกเสร็จแล้วก็ต้นก็ตายแล้วก็ปีหน้าอายุครบ
อ่า อ๋อ
ก็ก็ต้นที่ไหนที่เอ่อต้นใหม่ที่ยังไม่ออกก็จะออกแทน
อ่าสรุปคล้ายๆบักลานบ้านผมนะฮะ
ต้นไหนที่ออกแล้วก็คือไม่ออกแล้ว
แม่นบ่อืมนะฮะลองมาอุดหนุนมึงครับผม นี่นี่นี่ร้านเรานี่แหละนะได้มีร้านเดียวนั่นบ่
ร้านเดียว
นะมีร้านเดียวนั่นครับผมมาเข้าไปนะครับตะลุยร้านอื่นต่อครับผมไปตามมาครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอ้ยอย่างมากมายเนาะ
มา เพิ่งมาฮอด
ครับ
แซ่บเลยพี่แซ่บเลยนะ
ครับผม เบิ้งตลอดเลย
บ่โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
เดี๋ยวมาพี่นั่งดูใคร
บ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวสีอ่าย่างตะลุยคือก็มาพี่น้องตามมาครับผม โอ้นี่ครับผมนะฮะพี่น้องผมมีอีกร้านแล้วนะผมอีกร้านแล้วมามามา
และสองสนใจสมัครแฟรนไชส์หรือ ไอ ดีไลน์ติดต่อได้ที่
อันนี้เป็น
ศูนย์แปดสอง สองหนึ่งสี่
เนื้อแบบฟดบอกๆเลยพี่น้องของมึงครับผมมามามามึงมึงมึง
ร้อนๆเลย
นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกอย่างไรพี่
อันนี้เป็นหมูจิ้มแจ่วค่ะ
บ้า
ด้านล่างจะเป็นหมูดั้งเดิมนะคะ
อ๋อหมูจิ้มแจ่ว
อ่าสิบบาททุกอย่างเลยนะคะไม้ใหญ่ๆไม้โตๆเลยพี่
อ๋อ เออ
ร้อนๆเลย
สิบบาทป่ะเนี่ย
สิบบาทจ้า
ว้าว
อร่อยมาก
มานี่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  สิบบาทครับผม อันนี้เป็นน้ำหมู หมูจิ้มแจ่วนะ หอม
เดียวกันค่ะ
อืม
ฟรีจ้ะไม่อั้นค่ะ
ผักผักหยิบฟรีบ้อม
ไม้ละสิบบาท
อืม เออผมขออีกไม้นึงให้เป็นยี่สิบบาท
เนื้อลองทานเนื้อดูนะคะเนื้ออร่อยจ้า
มานี่มานี่มานี่หมูเอาแล้วหมูเอาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ อืม อืม หอมมากอ่ะ อืม โอ้แซ่บดีเดี๋ยวพี่ หอมใจเงินกันมันจะลืม <laughs> เขาต้องใจทุกร้านนะงานสำหรับพี่เจ้าไม่ต้องอย่างมากมายครับผมอ่ะพี่ ผมฝากทิ้งนะ
ขอบคุณค่ารีวิว
บอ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 ได้บอได้บอได้ คือผมบอได้นะฮะต้องให้ครับผมอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคผมฝากทิมนะผมฝากทิมนะ
เดินไปกินอีก
บอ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 พี่เดี๋ยวผมย่างมาเดี๋ยวผมย่างมาครับผมเดี๋ยวผมย่างมาฝากทิ้งนะฝากทิ้งนะขอบคุณหลายนะฮะนะนะพี่เพิ่นพี่เพิ่นเมื่อกี้หลังแต่ว่าผมต้องให้ครับผมนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายเดี๋ยวผมย่างไหมสุดยอดครับผม
ร้อนร้อนหอมหอมอร่อยสดใหม่ไม้ละสิบบาทสิบบาท
นะฮะ และเราพี่จ่าเองนะฮะกับ อ่าผมจะพยายามอุดหนุนนะครับผมนะฮะที่อุดหนุนทุกร้านนะฮะเมื่อนี้ตั้งใจมาอุดหนุนนะ
แซ่บเชิญทางนี้เนื้อโคขุนแท้ๆส่งตรงจากเมืองขอนแก่นมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งสนใจสมัครแฟรนไชส์หรือ
ดิ่งตรงมาจาก อ่าอุดรเลยครับผมนะฮะมา
ไอ ดี ไลน์ติดต่อได้ที่
มาลองมึงดู
แต่เดี๋ยวนี้คิดเห็นบ่แล้วอายซาก่อนกับนางแต่เฮาทั้งสองอยู่
ขายจากไหนนะ ห้าสิบบาท อ่ะพี่น้องนะฮะนี่เป็นทอดมันกุ้งครับผม
คิดเห็นกันบ่หืออายเขาหลังก่อนตอนแต่เฮา
นะฮะสดๆเลยเอาเอาผมเอานึง เอาเอาน้ำจิ้มราดให้ผมนะราดเลย อ่านะฮะ
มีบ่หูชาติก่อน
ขึ้นอยากพอดีนะขึ้นอยากพอดีครับผม
นกอยู่ป่าไผ่ในดาว
เออ เงินเฮียทำได้แล้วผมก็ได้
ไปลำไผ่
<laughs> เออ
เขามาใกล้ๆที่ใส่บ่
อ่ะนะฮะกระเจ้าปั้นสดๆพี่น้องเพิ่งนะฮะ
น้องไว้กับ
นะกระเจ้าปั้นสดๆเลยครับผมนะฮะ
ไฟ
อ่ะห้าสิบบาท
ล้มต้นหน
อ่า
ใจฟ้า
นี่ครับผมนะฮะผมได้มาแล้วนะฮะได้มาแล้วครับผม โอ้ถึงแก้วน้ำถึงแก้วนี่มาได้ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับนะพี่น้องนะฮะนี่ น้ำจิ้มมีรสชาติเดียวมั้ย
เป็นกาดำน้อย
น้ำจิ้มรสชาติเดียวป่ะ
ลองสิปอง เอาที่ลอง
ว้าว
บ่คิดถึงบ่เวเท่า
สุดยอดเลยครับผม
ขึ้นน้องคือนะถินตำจองเว้นเป็นในห่างไกลกันคือประจันไว้เป็นกระต่ายคอยบอกห้องโต ตั้งสมหวังเฮาอยู่ที่
เดี๋ยวเราจะให้พยายามขอกินของเขาก่อน นะคนกระเจ้าก็เริ่มลังมาแล้วนะ นะกระเจ้าก็เริ่มลังมาเรื่อยแล้วเพราะในมื้อนี้วันที่สองนะฮะที่กระเจ้ามาเนี่ยแล้วผู้ใดอยู่ใกล้เคียงนะฮะหรือผู้ใดที่อยากจะมาเที่ยวกับผมนะเรียนเชิญได้ครับผมนะฮะงานไหลเรือไฟครับผมจังหวัดนครพนมนะฮะห้ามพลาดนะครับจัดตั้งแต่วันที่แปดนะฮะจนถึงวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละนะฮะจำ จำไม่ได้ครับผม งานฮอดมื้อไหนครับผม งานฮอดมื้อไหน
งานทอดเมื่อไหร่
แมน
สิบแปดจ้ะ
วันที่สิบแปด มาซิมแน่ซะนะ
รีวิวให้ด้วย
มาซิม
รีวิวให้ด้วย
อืม อ
ข้าวเกรียบเห็ดหือมและข้าวโพดจ้ะ
ม
น้ำต้นไผ่นะจ๊ะ
อืม ฮอน
ทอดกรอบๆทอดใหม่ๆ ทางนู้นก็ได้นะคะ
เราไม่ได้ เราไม่ได้บอกผมว่าเพิ่งทอดไหม
ลืมบอกลืมบอกเฮ้ย นั่นน่ะข้าวเกรียบปลาคือโป๊ะ
แป้งข้าวเกรียบปลาครับผมนะฮะ
ไปชิมไปชิมไปชิมเปิด
มามามา มาเอาอันเดียวครับเอาเดียวเอาเดียวมา อ่ะ ข้าวเกรียบปลาวะท่านแซ่บบ่ แน่ใจนะ <laughs> พี่มาแซ่บวะท่าน หอมปลาเลยอ่ากินปลาขึ้นชัดเจนครับผม อืม อันนี้ปลาอย่างพี่เอามาเฮ็ดเนี่ย
อันนี้ปลาทะเลครับเป็นปลาตัวเล็กเขามาถนอมอาหาร
ปลา อ๋อ
เหมือนที่คุณคุณพี่จ่าป่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> นะฮะ
เออผมเคยนั่งดูอยู่นั่งดู เคยนั่งอยู่อยู่
ขอบคุณหลายๆนะครับผมกับมันก็มีหลายร้านพี่น้องนะครับ
นี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวเกรียบไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะฮะกับ ถนนเส้นนี้แล้วนะฮะเมืองเก่าครับผมนะฮะนี่ก็มีอีกร้านนึงครับผมร้านอย่างเนี้ย
ได้เลยต้นไผ่ต้นไผ่คือโป๊ะ
อ่าอย่างคือโป๊ะนะฮะ
โป๊ะคือโป๊ะ
อ๋อ คือโป๊ะแปลว่าอย่างพี่
คือโป๊ะมันเป็นอำเภอครับที่มันทำข้าวเกรียบตัวนี้ครับ
อ๋อบ่โอ้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นอำเภอเลยเป็นบ่
ใช่ครับ
โอ้
มันเป็นของแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านเป็นโอท็อปห้าดาวไงครับ
จังหวัดไหนพี่
จังหวัดปัตตานีครับ
ปัตตานีอันนี้มันเป็นที่ฮอพานบ่นั่นบ่ บ้านกูโป๊ะกูโป๊ะอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยผมนะฮะเดี๋ยวอุดหนุนกันแล้วกัน
หาไม่ทันครับ
นะอุดหนุนพี่เพิ่นกันแล้วกันอ่ะ
ได้เลยได้เลย
พี่รสรสรสชาติไหนแซ่บเนี่ยเนี่ย
ลองหยิบไปเลยพี่จ่าหยิบเลยเอาเลย
หยิบได้เลยมา อ้าวขออนุญาตเด้อขออนุญาตใช้มือเด้อ
ลองจิ้มกับน้ำพริกเผาดูที่ร้าน
อ้าวขออนุญาตนะขออนุญาตหยิบแล้วกัน อืม บาร์บีคิว
เมื่อก่อนมันมีตัวนี้ดั้งเดิม
เดี๋ยวผมขออนุญาตบิงแซบนะฮะ
ทีนี้มาอะแดป ได้เลยได้เลย
นี่ครับผมในบิงแซบครับผม อืม มันก็ได้รสของความเปรี้ยวนะฮะของวิงแซบเกิดขึ้นนะแต่ว่าหลักๆแล้วผมมักอันเนี้ย เอานี่ผมห่อนึง
ใช่ครับนี่ดั้งเดิมดั้งเดิม
อืม เนี่ยเออผมห่อนึง เอาห่อนึง หรือหรือขายแบบไหนอะ สามถุงร้อยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาก็ได้เอามาสามถุง
ได้ได้ได้กรอกให้ใหม่เลย
โอ้สุดยอดเลยครับนะกรอกไม่เลยครับผมนะฮะ
ให้พี่จ่าเลยไม่เป็นไรผมไม่คิดตังค์
ไม่ได้ ก็เจ้าบอกคิดเงินอีกแล้วนะสำหรับพี่จ้าบ่ได้ครับผมนะฮะต้องอุดหนุนกัน นะฮะต้องอุดหนุนกันเท่านั้นนะฮะไม่ต้องอีกอย่างมากมายหรอกนะผมขอรับแค่คำขอบคุณกันแล้วกันนะฮะนะผมขอรับแค่คำขอบคุณนะฮะแต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะผมต้องให้ครับผม
เอารสชาติเดียวเลยนะพี่จ่า รสชาติเดียวเลยนะ
เอารสชาติเดียวครับเพราะว่าผมแซ่บรสชาติดั้งเดิมผมมักความหอมของปลานะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันได้กินปลาชัดเจนเลยนะฮะ
เดี๋ยวแถมน้ำพริกไปให้นะครับ
อ่าโอเคครับผม <laughs> เออขอบคุณไอ้เพื่อนนะฮะ อ่า ก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับกับอุดหนุนกันครับผมนะฮะอุดหนุนกัน อ่าอย่าลืมกันแล้วกันนะฮะผู้ใดเที่ยวงานนครพนมครับผมนะฮะไหลเรือไฟตั้งแต่วันที่แปดฮอดสิบแปดนะฮะร้านข้าวเกรียบครับผมนะฮะนี่กรือโบะ อ่ามาจาก โอ้มาไก่เนาะ มาจากปัตตานีวะท่าน <laughs> เออ
ออกงานอีเวนต์
โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวไอ้เพิ่นแถมแก้วให้ครับผมนะฮะ อ่าโอเคครับผมอ่าขอบคุณหลายครับผมฝากร้านได้กันแล้วกันนะฮะ โอเคผมขอตัวเด้อไปเด้อโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปตุลุยร้านอื่นต่อครับผม ผมย่างเข้ามานี่นะฮะเป็นหลายประมาณสองสองร้อยเมตรแล้วนะฮะที่ที่ผมย่างเข้ามานี่ นี่ครับผม อันนี้อันนี้ร้านทะเลนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวนเดี๋ยวเขาวนเดี๋ยวเขาวนครับผม นะฮะเดี๋ยวเขาวนครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับผม นะฮะทั้งร้านซีฟู้ดทั้งร้านอย่างนะฮะเพียบเลยพี่น้องนะฮะต้องมานะต้องมาครับผม ว้าว
เพื่อนมาบอกครับพี่จ่าครับพี่จ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม <laughs> ว่าต้องอย่างมากมายฝากกดรับ subscribe กดไลค์กดแชร์เลยนะพี่เด้อโอเคขอบคุณหลายครับผม มา
นะคะกะละแมไหมคะ
อ่า
กะละแมไหมคะ
เราว่าแซ่บแซ่บบ่ผมถามกันแซ่บบ่
แซ่บครับ
แน่ใจนะ
แซ่บค่ะแซ่บค่ะ
เอาเป็นประกันเลย
เอาขายยังไงขายยังไง
ชิมก่อนครับ
อ่าชิมก่อน
ชิมเลยมั้ยอ่า
อันนี้เป็นรสกะทิดั้งเดิม
ดั้ง
อืม นี่หนุ่มว่ะ
อร่อยไหมคะ
บ่อร่อยแต่ว่าแซ่บ แซ่บครับผมนะหอมกรุบกรุบกรุบ
อันนี้
ทุเรียนกะละแมทุเรียน
อ่าทุเรียน ทำหน้าฟิน
อืม นุ่มมันจะนุ่มนะ
คือต้องอุ่นบ่ไอ้
อันนี้อย่างเนี้ย
ชาไทย
นี่ว่าชาไทยอีกมา
อ่าจัดไปครับ
นี่ครับผม
ของชา
กินชาไทยเป็นไหนทั้งท่านครับผม ทุเรียนใบเตย
ดั้งเดิมชาไทย
อืม
ขาดใบเตยไป
เผือกจิ้มจิ้มเผือกเนี่ย <laughs> นะ อ่า
ถั่ว
โอ้อันนี้ต้องใส่ถั่วอันปะ นี่ครับผมเราบอกว่าต้องใส่ถั่วครับผม อืมเออมันมันว่าติดมือเนาะ
ครับ
เออว่ะ
กะละแมเนื้อดีจะไม่ติดมือ ใส่น้ำตาลดีใส่กะทิเยอะครับ
อืม
ไม่เละไม่เหลว
คือหวานพอดี
ครับผม
อ่า หวานพอดีแล้วก็ผมรู้สึกว่า
นุ่ม
นุ่มแล้วก็ไอ้ กะทิ
กะทิหอมมัน
เอาอัน
ดั้งเดิมชาไทยเผือก
โรยถั่วโรยงา
ทุเรียนไหม
เอาว่าผมผมเอานี่นี่
อันนี้นะ
ใส่เผือกแมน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 
ชาไทย
ชาไทยแล้ว
บอกผมเอารสนี้เลย
เอารสนี้อย่างเดียวเอาผสมกันไปนะ
อ่า อ่าแมนแมนครับผมนะฮะเพราะผม มันแซ่บทุกร้านนะแต่ว่า ผมมักอันนี้นะฮะผมมักอันนี้ครับผม
นี่นะคะ
อ่าโอเคครับผม อ่ะ นี่ครับผมนะฮะร้านไหนเนี่ยร้านไหนเนี่ย
เพชรเจริญ
ว้าวนะฮะ เพชรเจริญยิ่งครับผมนะฮะมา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 ทุกปีบ่
เพชรบุรีครับ
มาทุกปีวะเนี่ย
มาทุกปี
มาทุกปีอุดรไปบ่อุดรไปบ่
อุดรไม่ได้ไป
อ่าพาเลี้ยวผมอ่ะผมต้องไปกินที่ไหนอีกป่ะเนี่ย ถ้าผมจะกินต้องไปกินที่ไหน
งานต่อไปไปงานแข่งเรือพี่ไม้ที่โคราช
พี่ไมค์โคราชพี่น้องคือไปไกลแค่ปะเนี่ย ไปไกลนะ
อันนี้แถมนะคะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะนี่ก็อุดหนุนครับผมอ่ะ
จ้า จ้า จ้า
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
นะขอบคุณครับผมได้แล้วนะฮะนี่ครับผมนะฮะกะละแมแซ่บๆนะครับผู้ใดอยากชิมก็ มากันแล้วกันนะฮะวันที่สองนะฮะฮอดวันที่สิบแปดนะ
ครับผม
อ่าฮอดที่สิบแปดจุนี่นะฮะนี่พ่อค้าไม่ได้พูดรอๆนะฮะลองมาได้แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปลุยร้านอื่นต่อไปครับผมมาตามมาครับผม ผมรู้สึกว่านะฮะผมย่างมายังบ่ทันเท่าไหร่นะฮะมันที่เต็มมือผมแล้วนะพี่น้องนี่ครับผม ว้าว ไส้กรอกพี่น้องนะฮะ ขายไหนครับเนี่ย
ชุดละห้าสิบบาทจ้า
อ่ะอ่ะฝากถือได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ตากล้องถือก่อนมันหลายแล้วนะฮะมันหลายแล้วครับผมมา ไม่ต้องอย่างมากมายนะฮะอยู่ที่ร้านลูกชิ้นเฮ้ยผมแมนร้านอัน ไอ้ไส้กรอกผมนึกว่าลูกชิ้นเฮ้ยว่าผิดผมก็ได้มา เอามานำมองดู <laughs> อ่า ชุดเท่าไหร่ก็พี่ชุดเท่าไหร่ก็ ห้าสิบบาทอ่าไม่ผมชุดหนึ่ง
เจอพี่จ่า
มีรวมพี่
นะฮะอ่าสวัสดีครับผม
เผ็ดแต่แซ่บมากเลยค่ะพี่กินทุกอย่าง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเผ็ดก็ไม่เผ็ดมีเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวรวมได้พี่
เลยนะ
เอาเปรี้ยวครับเอาเปรี้ยว
ส้มเนาะ
นะฮะวันนี้เขาก็อุดหนุนกันครับผมนะฮะสำหรับร้านนะฮะที่อ่า บ่คิดตังค์กับผมนะฮะผมรับแค่คำขอบคุณครับผมนะฮะรับแค่คำขอบคุณแต่ว่ากับปวดรับตังค์ผมเนี่ย <laughs> นะฮะเพราะว่าผมตั้งใจที่จะมาอ่าอุดหนุนนะครับอุดหนุนแต่ละร้านนี่แหละนะครับสำหรับร้านไหนที่ผมเข้าบ่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเอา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 
ครับผม
เอาโอเคครับผม โอ้
พี่มันร้อนเนี่ยร้อนไหม
เอาน้ำร้อนให้ผมด้วยบ่
พี่ร้อนร้อน
โอ้เราน้ำร้อนให้ผมเลยแหม
เอาเอาแบบพี่ ดูดูลูก
เย็นมันไม่มีแล้ว เอวาเอลซ่า คนนึงไปไหน
โอ้ อืมฮ้อน
ดูลูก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 เย็นๆเลยก่อน
แซ่บบอแซ่บ แซ่บปะคะ
สุดยอดเลยครับผม <laughs> นะต้องขอบคุณพี่น้องครับผมนะฮะที่ทักทายกันครับผมขอบคุณหลายนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะนี่ สดๆเลยนะฮะสดๆยักขวางทางนะยักขวางทางนี่มันแนวเนี้ยเนี่ยเออ นะฮะนะต้องขอโทษขอขออภัยนะฮะบางทีมันขวางทางอย่างหน่อยเด้อพี่น้องนะเอออันนี้เป็นไส้กรอกนะฮะ อันนี้ผมมักรสเปรี้ยวนะฮะ
ไอ้ลองเผ็ดสักลูกไหมเนี่ย อันนี้เผ็ดเย็น อันนี้แบบเผ็ด
อันนี้เย็นปะเนี่ยเย็นปะ
เย็นครับผมครับพอได้อยู่
เราบอกว่าเย็นไหม
อันนี้แบบเผ็ดหน่อย
อืม อืม ไอผมมัก ผมมักเรื่องของความเปรี้ยวนะฮะ
จ่าพาชิมมาซื้อลูกชิ้นแม่ จ่า จ่าพาชิมมาซื้อลูกชิ้นหน่อย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงมันติดติดคอผม โอ้บักพริกเราเนี่ย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ บักพริกร้านเราสุดยอดครับพี่น้อง ป้าตัว ป้อนสุดยอดบักพริกเจ้า
จำได้โดดงูอ่ะกินงู ยูทูบอยู่เห็นงูวิ่งเลย
โอ้
ขายทุกปีนะพี่นะตรงนี้เนาะ
ครับผม
มาทุกปีครับ
แมน อุดรไปป่ะเนี่ย
อุดรเนี่ย
อุดรได้ไปป่ะ
ไปไหมอุดร
บ่โอ้เสียดายเนาะ
ติดงานติดงาน
อืม อ่า ใส่กรอกครับผมนะฮะ ชอบมากเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของไอ้ ความเผ็ด <laughs> ผมเผ็ดบักพริกนะบ่ได้เกี่ยวกับอันใส่กรอกครับผมนะฮะใส่กรอกเราผมชอบเปรี้ยวนะฮะรสชาติเปรี้ยวเนี่ยสุดยอดมากเลย นะฮะ ไปจะไปหาร้านคุณยายข้างๆกันแล้วกันลูกชิ้นมาท่านไหมเออไปยามคุณยายมึงดู อ่า สวัสดีครับผม มาอุดหนุนคุณยายมึงด้วยป่ะเนี่ยเป็นยังไงแท้
จ้าสวัสดีค่ะติดตามอยู่ตลอด
สวัสดีครับคุณยายครับผมบ้า
จ้าพาชิมอีหยังไหลเหม็นมันบ่มันบ่บ่กะมากอีหยังมากมายแหม
ฮะ บ้าโอ้ ขอบคุณครับผมคุณยายขอบคุณครับเป็นยังไงขายดีบ่
จ้า ขายพอได้ขายอยู่ซื้อแน่อุดหนุนนะคะ
บ้า อ่าอุดหนุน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 กันอุดหนุนกันมาพี่น้องนะฮะเดี๋ยวเราสิมาอุดหนุนคุณยายแล้วกันนะฮะก็เป็นร้านลูกชิ้นครับผมบ่ต้องใส่ถุง บ่ต้องใส่ถุงเราเอาไม่นี่แหละเออ โอ้
จ้าจัมโบ้หมูจ้า
อันนี้เนื้อปะ
เนื้อจ้านั่นเนื้อจ้า
ว้าวเอาจิ้มให้ผมนะ
ขอถ่ายรูป
อ๋อครับผม <laughs> มาพี่น้องนะครับแป๊บนึงครับผม
ต้นไทยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ขอบคุณนะคะติดตามอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องทางนครพนมครับผมสุดยอดเลยครับผมนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะก็แล้วกันนะฮะขอบคุณหลายๆครับผมมา มาเอาไม่ต้องใส่ถุงให้ผมยังมาเอามาถอดมา <laughs> ถอดมาถอดมาจุ่มจุ่มให้ผมนะจุ่มจุ่มเออ นะฮะจุ่มสดๆเลยนะผมจุ่มสดๆเลยนะ นะฮะ
ก็มีอย่างมากมาย
บ่ต้องอย่างมากมายเนาะ
อย่างเดียวเนาะ
<laughs> ว่าแต่ผมเซ็นได้ปะเนี่ย
ได้ได้
<laughs> เนื้อเซ็นได้ยี่บ่
ได้
<laughs> เออ ฮ้อนปะเนี่ยฮ้อนปะ ว้าวฮ้อนอยู่เนี่ย คือแบบว่า ลูกเดียวอิ่มอ่ะนะ กาแบบลูกเดียวอิ่มนะ เรากายลูกเดียวอิ่มครับผมอืม คุณยายจะบาทครับผมอ่ะผมจะบาท จากบาทจากบาท
ห้าบาทค่ะ
เก้าห้าบาท
ห้าสิบบาทจ้า
อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายตังค์คุณยายกันครับผมนะอุดหนุนกันครับผมอ่ะคุณยายครับผม เฮงๆครับผมครับครับผมไปพี่น้องนะฮะตะลุยร้านต่อครับผมมา มาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ว้าว
จ๋าพาชิมนะจ๊ะวันนี้พี่จ๋าพาชิมมาจ้า
โอ้โหนะฮะ
มาครับเร็วเร็วพี่จ๋ามาชิมมาแล้วจ้าเอฟ
ปี ปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วก็ลองมาชิมบ้างแล้วครับผมนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายดอกอ่าปีที่แล้วมาชิมแล้วแล้วปีนี้แซ่บเพื่อเราวะ
ซี เอฟซีจ้า ครับแซ่บกว่าแซ่บกว่าทุก
แซ่บหมูแซ่บปลาเก๋า
แน่ใจนะ
ปี
เอ้ยแซ่บปลาเก๋าเหรอ
อ่าแน่ใจว่าเราแซ่บแซ่บก็ทุกปีกันมาเอาใส่ใส่กล้องให้ผมเลยเอาใส่กล้องให้ผมเลยกล้องไงเลย
ไอเอาเอาตัวหนึ่งก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจะบอกว่ามัน
อ่า
แซ่บปลาเก๋าจริงๆโอ้ยคิดถึงกันคิดถึงกันโอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้เราว่าแซ่บก็เก่ากันมา โอ้
เอาเอาเอาใส่เอาใส่ให้เราเนี่ย
หมึกออกโตปุสครับผม
เราชอบเป็นตอนตอนเราชอบเป็นตัวตัว เราไม่เน้นผัก ผักนี่เป็นเป็นของแถมแล้วแถมให้แก้มเผ็ด
บอกเลยน้ำจิ้มนะฮะผมชอบมากนะฮะ
ยังเหมือนเดิมไหมพี่จ๋า
แซ่บกว่าเก่าบ่บ่ไม่เหมือนเดิมนะฮะบ่เหมือนเดิมครับผมอ่า
ว้า
บ่เหมือนเดิมครับผมแซ่บกว่าเก่า
แซ่บปากกาเนาะโอ้
<laughs> แมน โอ้ แสดงว่าเราขายดี เออ
เออขายดีหมดมือละพี่จ๋ามายิ่งขายดี
เมืองเมืองครับผม โอ้
เอฟ ซี พี่จ๋ามาทางนี้นะครับ
สุดยอดเลยครับผม
เราเจอกันทุกปี
ไปเอฟ ซี พี่จ๋ามาทางนี้นะ
บ้า
เดี๋ยวตามไป
ครับ
เอาบ่ต้องเอามาทำไมไหลมานั่นโอ้ยไหลทำไมนะ
นครสวรรค์
<laughs> เอาผมฝากทีมแก้วเนี่ยฝากแก้วฝากแก้วเออฝากแก้วอ่ะ นะฮะพี่น้องครับผมบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะกับ
ไอเอฟซีพี่จ๋ามาทางนี้นะ
เอฟ ซี พี่จ๋ามาทางนี้นะครับ
หมึก ออกโตปุสนะฮะ
ถ่ายรูปได้จ้า
อ่ะ มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะปีละครั้งไม่ได้มาปีละเทื่อแล้วอ่ะ
ปีที่สอง
อุดรไปป่ะเนี่ย
ไปอุดรอุดรอุดรปีนี้จะเข้า
ฮะ บ้านะเดี๋ยวเจอกันที่อุดรกันแล้วกันนะฮะ
จ้า เอ อแล้วล่ะ
นะเดี๋ยวเจอกันอุดรนะฮะนี่เป็นโตๆเลยครับผมนะฮะ
แซ่บปากเกาแล้วว่ะ
คือไอ้ น้ำจิ้มเนี่ยที่เด็ดมากนะอืม
อร่อยกว่าปีที่แล้ว
หมึกกระกรุบนะฮะ สลับคอหมึกสายครับผมนะฮะสลับคอหมึกสายสลับคอหมึก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้จุกๆเลยนะเนี่ย รอมันก็แล้วกันนะฮะ
แล้วมาเหรอ
ชื่นใจไหม กินอันนี้แล้วจะคิดถึงเราที่อื่นจะไม่เหมือนของเรา
แต่ว่าปลายปีนะฮะเราจะไปหาผมอยู่อุดรครับผมเดี๋ยวไปเจออีกรอบอยู่อุดรนะ
จ้า
น่า เดี๋ยวผมย่างหาหรอก แต่วันนี้อดใจไม่ไหวนะฮะ วิ่งมาจากอุดรเลยครับผมอ่าเพื่อที่มาซิ่งนี่โดยเฉพาะนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายหรอก เจ้าผมขอแนะนำนะฮะเวลากินนะฮะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปปาดมันอย่างเอาแบบนี้เลยนะฮะสดๆเลย
ใส่ถุงให้หน่อย ได้ค่ะได้ค่ะ สแกนเนี่ยเนี่ย อร่อย
คือตอนนี้นะฮะมันสุดแล้ว นะมันสุดแล้วครับผมนะเดี๋ยวผมที ย่างย่อนกลับไปขึ้นทางเก้านะฮะ ผมรู้สึกว่าคนมาหลายกว่าเก้าว่ะ นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ร้านมีเยอะมากพี่น้องมึง โอ้โห
อร่อยมาก ไม่อิ่มหรอกนั่นน่ะ วันนั้นยังกินตั้งห้าหกถ้วย
มือก็จะพูดครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะนะฮะย่างวนไปทางคุณนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะพาย่างฟังเพราะว่าตอนนี้คือผมย่างฟังอยู่ นะฮะ ก็ไปเจอกัน ตามแจ้วผมเบอร์อย่างมากมายหรอก
จ๋าตบท้ายด้วยของหวานทำเผ็ดแล้วแต่ร้านเรามีสละลอยแก้วด้วยนี่สละลอยแก้วของจันทบุรีเลยค่ะ
ไอ้อย่างนี้พี่ อ๋อสละลอยแก้วครับผม เฮ้ยใช่ถุงเลยผมนะ
เอาเอาเติมให้เราหน่อยแล้วใส่ถุง
โอ้
เติมเติมแล้วล่ะนะ
สละลอยแก้ว
จ้าเนี่ยมันมีมันมีแพ็กเกจของมันนะสวยนะอยู่เห็นข้างข้างมืออ่ะจ้ะ
ว้าว
อ่าเผ็ดเผ็ดแล้วอ่ะ
อ่ะเปรี้ยวๆนะ
อ่ามันสละลอยแก้ว
เออว่ะ
ชื่นใจนะคะ มันเป็นสละลอยแก้วของจันทบุรี
อืม เฮ้ย ครั้งแรกนะเนี่ย จากบ้านจากบ้านบอบอบอ
ไม่เอาไม่เอาครับ
พี่จ๋าไม่ต้อง
อ้าว บอบอคอนเซ็ปต์ผมต้องให้ต้องนั่นครับผมผมรักแค่คำขอบคุณอ่ะ
โอเค
อ่ะก็นะอ่ะอ่ะผมรักแค่คำขอบคุณครับผัม
ครับขอบคุณคร บ
นะขอบคุณไลค์ครับผมนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันอุดร
โอเค
นะฮะ มึงก็ต้องพูดครับผม